พนันเป็นแค่แพะรับบาปครับ ใครๆก็คิดว่าการพนันเนี่ยคือสิ่งที่แย่ใช่ไหมครับ มันทำให้เราเนี่ยจนลงได้เลย แต่ในความเป็นจริงผมจะบอกว่าพนันเป็นแค่แพะรับบาปครับ หลายคนอาจจะกำลังสงสัยนะครับว่าผมหมายความว่าอะไร ผมหมายความว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยการเงินพังก็คือตัวเราเองครับ อย่าเพิ่งไปโทษสิ่งอื่น จริง ๆ แล้วพนันเนี่ยเป็นแค่ตัวเร่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยจนลงแค่นั้นเอง แต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆอ่ะมันเกิดจากการจัดการเงินของเราครับ จริง ๆ แล้วผมก็มองว่าหวยเนี่ยเหมือนการพนันนะครับ แค่มันถูกกฎหมายเท่านั้นเอง ถ้าเกิดคุณสามารถจัดสรรเงินบางส่วนเนี่ยเพื่อไปทำสิ่งนี้ได้เนี่ย มันก็จะทำให้คุณมีชีวิตที่มั่นคงได้เหมือนกันครับ ดังนั้นก่อนที่จะไปโทษปัจจัยอื่นรอบตัวเนี่ยย้อนกลับมาดูครับว่าเราเนี่ยจัดการเงินดีแล้วหรือยัง แต่ในต้นคลิปที่ผมบอกว่าการพนันเนี่ยคือตัวเร่งที่ทำให้เราจนขึ้น ผมมีอยู่ 3 ปัจจัยครับว่าทำไมมันถึงเป็นเหตุผลว่าทำให้เราจนเร็วขึ้น ข้อที่1นะครับสิ่งที่พนันให้คือนิสัยครับนิสัยที่ว่าก็คือความรู้สึกที่เราเกือบจะชนะ และเราก็คิดว่าเงินนั้นหาง่ายครับแค่ลงเงินไปเราก็ได้เงินมา ข้อที่2นะครับคือมันเสียเวลามากๆครับเราเนี่ยได้แต่ความสนุกจากการเล่นพนัน เราไม่ได้ทักษะความสามารถอื่นๆเลย ข้อที่3นะครับคือสภาพจิตใจของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างที่มองเราเนี่ยเปลี่ยนไปครับ3ข้อเนี่ยที่ผมให้ไว้เป็นเพียงแค่เบื้องต้นนะครับที่เกี่ยวกับนิสัย หรือว่าความสามารถในการจัดการเงินของเรา ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยังจัดการเงินไม่ดีอย่าเพิ่งไปเล่นพนันเลยนะครับมันมีแต่เสียกับเสียครับถ้าใครกำลังเห็นว่ามีคนเล่นพนันโดยที่ไม่ได้จัดสรรเงินก่อนเนี่ยส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูเลยครับรีบเตือนเขาก่อนที่จะสายเกินไป